นางจันทาตั้งท้องอ่อนๆจึงอยากกินส้ม แต่นางพิมพากาสีเจ้าของส้มบอกว่าส้มยังไม่สุกจึงไม่ยอมมอบให้ ทำให้นางจันทารู้สึกขัดเคืองใจ แต่ใครจะเชื่อว่าแค่ส้มเพียงแค่ลูกเดียว จะนำมาซึ่งความบาดหมางใจและกลายมาเป็นโศกนาฏกรรม เพราะต่อมานางจันทราคลอดธิดาที่ขึ้นชื่อว่าสิริโฉมงดงามนามว่านางอั้ว ส่วนนางพิมพากาสีนั้นคลอดโอรสนามว่าท้าวขูลู ครั้นขูลูกับนางอั้วได้พบกันก็เกิดใจปฏิพัทธ์ ท้าวขูลูจึงบอกบิดามารดาให้จัดเตรียมขันหมากไปสู่ขอนางอั้ว แต่นางจันทราผูกใจเจ็บที่มารดาขูลูไม่ยอมแบ่งส้มให้ตนกินในสมัยนั้น จึงปฏิเสธขบวนขันหมากของขูลู แต่กลับยินดีที่จะรับขันหมากของคนอื่นแทน เมื่อไร้วาสนาต่อกัน นางอั้วจึงนัดขูลูมาพบเพื่อบอกลา แต่เรื่องนี้ไปถึงหูนางจันทา นางก็ตามมาด่าทอ หาว่านางอั้วคบชู้สู่ชาย ฉุดกระชากลากดึง ทำให้นางทั้งอับอายและเสียใจจึงผูกคอตาย ครั้นท้าวขูลูมาตามนัดก็พบข่าวร้าย จึงใช้พระขรรค์แทงคอตายตาม หวังจะได้พบกับนางอั้วในสัมปรายภพ ชาวอีสานเชื่อว่าเถ้ากระดูกของขูลูนางอั้วได้ปลิวไปตามสายลม เกิดเป็นดอกว่านและดอกดินที่งอกเคียงคู่กัน ที่ใดมีดอกนางอั้ว ที่นั่นก็มักจะมีดอกคูลูขึ้นเสมอ คงเหมือนความรักของคนทั้งคู่ ที่ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใด จะติดตามไปไม่หน่ายหนี